คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่หำใหญ่มาก กดถูกใจข้างล่าง Enjoy สวัสดีนะครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Zhevass นะครับผมแล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับ มีน้องบางคนบอกว่าพี่ Zhevass เปลี่ยนชื่อรายการเป็นสยองซะไม่มีดีกว่านะครับ ก็ไม่เป็นไรเอาสาระไม่มีนี่แหละนะครับผม สาระแทบไม่มีวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอเรื่อง ความเป็นมานะครับของ Slenderman นะครับผม ทุกคนคงเคยรู้จักกันนะครับ บางคนก็อาจจะเคยเล่นเกมนะครับ Slenderman แล้ว ผมเองนะครับก็เคยเล่นนะครับเกม Slenderman แล้วแคสลงช่องนี่แหละนะครับผม ก็ ประวัติความเป็นมาของมันนะครับ Slenderman นะครับผม เมื่อปี 2009 นะครับ เว็บหนึ่งนะครับ มีเว็บหนึ่งชื่อ Something Awful นะครับ ได้จัดกิจกรรม แต่งภาพถ่ายธรรมดานะครับ ให้เป็นภาพขาวดำและตกแต่งให้มีสิ่ง ที่เหนือธรรมชาติภายในภาพนะครับ นี่ครับ ต้นเหตุมันก็อยู่ที่นี่แหละนะครับ ก็เลยสร้างตำนานนะครับที่เป็นเรื่อง หลอกนะครับผมว่ามีสิ่งลึกลับภายในรูปนะครับ ว่าสิ่งลึกลับนี่แหละมันมีจริงนะครับ ก็มีคนมากมายนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะครับ แต่ก็มีรูปนะครับรูปถ่ายของปีศาจอยู่รูปหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจกันในบอร์ดนะครับ ภายในรูปภาพนั้นนะครับเป็น กลุ่มเด็กกำลังเล่นอยู่ในสวนอย่างสนุกสนาน ดูเผินๆแล้วก็จะเป็นภาพขาวดำธรรมดานะครับ แต่ หากเราสังเกตดีๆนะครับ ไปตรงต้นไม้นะครับผมหลังเด็กที่กำลังปีนบันไดขี่สไลเดอร์นี่นะครับผม จะมีผู้ชายนะครับตัวสูงๆผอมๆใส่สูทสีดำมีแขนยาว หนวดระโยงระยางนะครับยืนรวมอยู่กับเด็กๆด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้ ปิงปิงปิงนะครับผม ด้วยภาพตัดต่อนี้นะครับทำให้เป็นที่สนใจนะครับในหลายๆคน จนผู้ตกแต่งนะครับเริ่มคิดว่าอยากจะสร้างเจ้าสิ่งลึกลับนี้ให้กลายเป็นตำนานไปจริงๆโดยการถ่ายหนังนะครับเลียนแบบเรื่อง Blair Witch นะครับผมก็ Blair Witch เป็นเขาเรียกว่า แนวอะไรดีวะแนวตั้งกล้องนะครับ แนวเรียลลิตี้นะครับ ตั้งแต่นั้นมานะครับ Slender Man ก็เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายนะครับมีทั้ง fan art หนัง parody นะครับ แล้วก็มีเกมนะครับ ชื่อเกม Slender Man นะครับซึ่งตอนนี้ก็ มีคนเล่นกันอย่างแพร่หลายนะครับก็เยอะจริงๆผมก็ cast ไปแล้ว เอาขนตูดลุกกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีซีรีส์นะครับ Melbourne Hornets นะครับผม อ่านว่า Horner หรือ Hornet นะอาจจะ Hornet นะครับ <laughs> เป็นซีรีส์นะครับที่ให้อารมณ์เหมือนเรื่องที่เป็นจริงนะครับแต่จริงๆก็ถ่ายขึ้นมานั่นแหละประมาณว่าคล้ายๆกับ หนังเรื่อง Paranormal Activity นะครับหรือ Blair Witch นะครับแล้วก็อาจจะเรื่องGame Encounter หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับก็สนุก น่าดูเลยทีเดียวก็หาดูได้นะครับผมก็เป็นคอหนังสยองขวัญเหมือนกันนะครับผม ก็พวกนี้นะครับ หนังเรื่องซีรีส์ Melbourne Hornets นี่นะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ Slenderman นะครับ จากการดูซีรีส์นี้นะครับ มันก็โอ้ เยอะนะครับผมมีตั้ง62ตอนผมก็ไล่ดูแต่ตอนที่ มันน่ากลัวน่ากลัวแล้วก็เจอกับ Slenderman นั่นแหละนะครับ ลักษณะการถ่ายทำนะครับก็เหมือนจะถือกล้อง ถ่ายแบบหนังอินดี้นะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถ่ายไปถ่ายมานะครับบางทีภาพอาจแตกๆบิดเบี้ยวนะครับแล้วก็มีเสียงประหลาดประหลาดนะครับเหมือนตอนที่เราเล่นเกม Slenderman นั่นแหละนะครับผม
เฮ้ย นี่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 ไฟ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  มึงอยู่ไหมมึงอยู่ไหมไม่มันยังอยู่อีก
มาถึงรูปร่างรูปลักษณ์ของ Slenderman นะครับ Slenderman นะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาตินะครับมีรูปร่างสูง ผิวขาวซีดไม่มีใบหน้า ไม่มีผมหัวล้านนั่นเองนะครับผม ปล่อยหนวดนะครับออกมาได้นะครับบางตำนานบอกว่าเขาสามารถเอาหนวดนะครับมาเดินแบบแมงมุมได้เลยนะครับคล้องไปกับต้นไม้เดินไปปุ๊บปับปุ๊บปับ รวมถึงแขนตัวเองสามารถงอกออกมาได้เกือบ10 แขนโอ้โห Slenderman หรืออะไรวะเนี่ย <laughs> กำเลยนะครับ Slenderman นะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอายุมาหลายร้อยปีแล้วนะครับตั้งแต่ยุค Medieval นะครับเกณฑ์เล็กๆน้อยๆของเขาคือเกณฑ์เล็กๆน้อยๆนะครับคือ เสื้อผ้าของเขานะครับสามารถเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาตามยุคสมัยได้นะครับ ก็ถ้ายุคแรกๆเลยนะครับ Slenderman จะใส่ชุดอัศวินนะครับพอเวลาผ่านไปมาถึงยุคบาร็อกหรือยุคร็อกโคโค่นะครับ Slenderman จะใส่ชุดแบบขุนนางนะครับ ดังนั้นแน่นอนนะครับว่ามาถึงยุคปัจจุบัน Slenderman ก็ต้องใส่สูท ผูกไทอย่างแน่นอน ความสามารถนะครับ การเคลื่อนไหวนะครับ ถึง Slenderman จะมีขาสองข้างนะครับมีหนวดระโยงระยางแต่ Slenderman ไม่เดินธรรมดานะครับ มันพอใจที่มันจะวาร์ปจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมากกว่านะครับมันไม่เดินมันหายตัวเอาวาร์ปเอานะครับผม การล่องหนนะครับผม ปกติ Slenderman นะครับจะไม่ให้เราเห็นยกเว้น มันอยากให้เรามองเห็นนะครับผมโหดร้ายมากเลยนะครับ โอ้โห ตายแล้ว โดยผู้ที่เห็นนะครับ มักจะเป็นเหยื่อที่เขาเลือกและเตรียมใจได้เลยว่าไม่รอดแน่นอนตายแน่ๆนะครับ สิ่งที่ช่วยให้การมองเห็น Slenderman นะครับ คือกล้องนะครับผม แน่นอนนะครับว่าเราทุกคนอาจใช้ iPhone ส่องเพื่อหา Slenderman ได้นะครับ ก็ พี่น้องก็ลองทำดูนะครับ เพื่อจะเจอ <laughs> ว่าไป การควบคุมจิตใจนะครับ Slenderman นะครับมักใช้วิธีนี้นะครับกับเหยื่อที่เริ่มป่วยทางจิตและก็เป็นเด็กนะครับ แน่นอนนะครับ เหยื่อที่ง่ายที่สุดต่อการสื่อสารสร้างมิตรภาพก็คือเด็ก เมื่อตัดสินใจที่จะเลือกเหยื่อนะครับที่เป็นเด็กแล้วมันจะแซงปล่อยออร่าแหม Slenderman มึงปล่อยออร่าได้ด้วยนะครับผม ปล่อยออร่าเป็นมิตรกับเด็กนะครับและเมื่อเด็กเชื่อใจนะครับ Slenderman ก็จะพาเข้าไปในป่า จากนั้นก็จับกินนะครับ ถึงผู้ปกครองทุกท่านนะครับหาก ลูกหลานลูกของท่านนะครับพูดคนเดียวแล้วมาบอกว่ามีเพื่อนชวนไปเล่นในป่านะครับ ก็ปล่อยให้ลูกไปเล่นนะครับผม <laughs> ทุย เพราะถ้าผู้ปกครองนะครับไปเห็น Slenderman นะครับก็จะต้องมีอันเป็นไป เช่นเดียวกันกับลูก ของคุณนั่นเองซะงั้นนะครับผม การลอกเลียนแบบนะครับ ถึง Slenderman ไม่มีหน้าไม่มีปากนะครับแต่ Slenderman สามารถลอกเลียนแบบเสียงคนที่เรารู้จักได้ มันมักจะใช้วิธีนี้ล่อเหยื่อออกมาจากตัวบ้าน แถมลอกเลียนแบบเสียงหัวเราะของเด็กได้อีกด้วยสยองพิลึกนะครับ พฤติกรรมนะครับผม ไม่มีใครรู้วิธีเลือกเหยื่อของ Slenderman นะครับแต่มีบางตำนานกล่าวไว้ว่า Slenderman จะเลือกเด็กหรือบุคคลที่มีจิตใจหมองเศร้าและท้อแท้ หากเหยื่อเป็นเด็ก Slender จะแสดงท่าทีเป็นมิตรเพื่อให้เหยื่อตายใจแต่หากเหยื่อเป็นผู้ใหญ่ มันจะตามเหมือนเจ้ากรรมนายเวรตลอดเวลาจนเหยื่อเกิดอาการป่วยทางจิตอย่างรุนแรง <laughs> ซึ่งมักจะมีอาการเลือดกำเดาไหลฝันร้ายแล้วก็เห็นภาพหลอนนะครับ มักฆ่าเหยื่อในป่านะครับเพราะป่า น่าจะเป็นบ้านของ Slenderman นั่นแหละ <laughs> แต่โดยรวมแล้วนะครับ Slenderman แม่งก็ฆ่าทิ้งหมดทุกสถานที่นั่นแหละนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว Slenderman นี้นะครับถือเป็นตำนานที่แต่งขึ้นมานะครับของพวกฝรั่ง เขาก็ กล่าวได้ว่า Slenderman อาจจะอ้างอิงมาจากมนุษย์เงาหรือ อะไรวะ Doppelganger ก็ได้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับ Slenderman ตำนาน Slenderman นั่นเองนะครับก็จะมี บันทึกลับ191นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ท้ายคลิปไม่งั้นก็ ผมอาจจะตัดต่อไปแล้วแหละภายในคลิปนี่แหละนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่อง Slenderman นะครับอันนี้เรื่องนี้ก็มีน้องคนหนึ่งขอมานะครับ Zhevass ก็จัดให้นะครับผม ก็กับสาระแทบไม่มีนะครับขอบคุณมากๆแล้วก็ กลับบ้านดึกๆดื่นๆนะครับ ก็อย่าลืมเอา iPhone เอามือถือของเรานะครับส่องดูตามทางนะครับ อาจจะเจอผู้ชายใส่สูทหัวล้านๆนะครับ ไม่มีหน้าไม่มีตาตัวสูงๆอยู่ก็เป็นได้นะครับผมขอบคุณมากนะครับผม ฝันดีครับ ขอให้เจอ Slenderman กันทุกผู้ทุกคน เฮ้ๆบ้าบายสวัสดีครับ เย่
911, what is your emergency?
Someone followed me and my brother home from school. Our parents are not home.
Have you seen this person before?
No. Can you please send help?
Where are you now?
At home, in the living room. I'm looking out the front window. The tall man is scaring us. <laughs>
Where is this guy?
In front of the house.
What is he doing?
He's standing behind a tree. He's very tall. Help us. I'm scared.
What was that?
I don't know. The lights went out. I'm scared.
Help is on the way.
Oh my god, oh my god, oh my god.
What's happening?
He's looking at me. <laughs> He has no face. His face is gone.
Calm down. Does he have a mask on?
No. He's coming. He's coming.
Calm down. Help is on the way. As long as he's outside and you're inside, you'll be fine. Describe him to me.
He has a suit on and a tie. He's very tall. He has long arms. He's bald. I'm scared. Oh my god.
Be brave, okay? I want you to be strong right now. It's going to be fine.
When
I'm here with you.
are you coming?
How's your brother doing?
He's not doing anything. He's acting strange.
What is he doing?
Staring. He's staring at me.
Is he scared?
No, he's not saying anything.
How old is he?
9.
What is the tall man doing now? What's the matter?
He's in front of the window, facing me.
Back away from the window, get your brother, go into the restroom, and lock the door. Young lady, are you okay? Hello? Are you there? Hello? Young lady, are you okay?
I'm fine now. I'm not scared anymore. The tall man just wants to play. He's my friend.
Where is he? They're with me now. They're safe. Who are you? She will be missed. Sir, please don't do this. I see you, operator. You're scared. I feel your worries and your doubts. The one you call Slender will be mine too. How do you know my daughter's name? Goodbye. Hello? Hello? Fuck, I gotta get home.